สวัสดีครับอยากจะบอกว่าอาการแบบนี้มันไม่ใช่ลัมปีสกินนะครับ คือผมก็สงสัยนะตอนแรกว่าอาการของวัวผมเนี่ยนะครับมันเป็นลัมปีสกินหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็เป็นผื่นนะครับเป็นผื่นเบื้องต้นขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่า พอสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ไม่แสดงอาการที่เป็นลัมปีสกินนะ อาการของวัวผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ตัวผู้ตัวเนี้ย ก็คืออาการตัวแรกนะครับ มันก็จะเป็นตุ่มขึ้นมาเหมือนกันนะ มันตุ่มเหมือนตัวเนี้ยนะครับ เป็นตุ่มขึ้นมาตั้งแถบตรงนี้เลยนะครับ แถบตรงเนี้ย แถบแล้วก็ขึ้นมาตามแถบนี้อยู่พอสมควร แต่ว่าตรงข้างหลังไม่เป็นนะ เป็นตุ่มแต่ว่ามันไม่ได้ตุ่มใหญ่เหมือนกับลัมปีสกินนะครับ ซึ่งอาการแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับอาการแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันมีโรคระบาดมาเราก็ตกใจไว้ก่อน <laughs> ผมก็ตกใจนะ ผมกลัวว่ามันเป็นลัมปีสกินแล้วมันจะกระจายไปทั่วทั้งคอกนะครับ ซึ่งมันเป็นอยู่2ตัว เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ก็นี่นะครับ มันก็เป็นแบบนี้ ลักษณะอาการปกติแล้วถ้าเป็นตุ่มอย่างเงี้ย เวลาผมฉีดยาแก้แพ้เข้าไปนะครับ มันอาการประมาณสัก วัน2วันอย่างเงี้ยมันก็จะหายแล้วแต่ทีเนี้ยก็ปรากฏว่ามันไม่หายนะครับ ผมก็เลยตกใจว่าเอ๊ะมันเป็นลัมปีสกินหรือเปล่านะครับ ซึ่งดูจากอาการเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นน่าจะกลายเป็นพยาธิแล้วแหละนะครับ เหมือนกับพยาธินะเหมือนพยาธิซึ่งมันก็มีเป็นตุ่มบ้างนะครับ แล้วก็มีอาการแพ้ด้วย ซึ่งอันนี้คือมันเดาทางยังไม่ถูกนะว่าตอนแรกมันรักษายังไง ผมก็เลยให้ ยาไปหนึ่งก็คือยาฆ่าเชื้อนะครับ ก็คือ เป็น เพนไดสเต็ปนะตัวนี้ให้เพนไดสเต็ปกับคอลามีนไปก่อนครับ เพราะว่าอะไรผมถึงไม่ฉีดยาถ่ายพยาธิเพราะว่า ก่อนหน้านี้1อาทิตย์เนี่ยนะครับ เจ้าตัวนี้ผมฉีดยาถ่ายพยาธิไปแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ เอะใจว่าเอ๊ะมันจะ เป็นผลพวงจากการฉีดยาถ่ายพยาธิหรือเปล่า มันทำให้พยาธิที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับ มัน กลัวตายมันก็เลยวิ่งหนีไป <laughs> อันนี้คือสันนิษฐานเฉยๆนะครับนะมันก็จะลามมาทั้งตัวอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละครับช่วงคอมันนะครับ แต่ว่าวัวไม่มีอาการอื่นนะยังวัวยังสดชื่นยังว่ายังกินอะไรได้ปกติ ซึ่ง มันก็ไม่ได้น่าห่วงมาก เพราะว่าวัวไม่ป่วยครับวัวก็สดชื่นอะไรดีทั้งหมดกินหญ้ากินอะไรตามปกติดีนะ ฉะนั้นผมจึงไม่ได้ กังวลอะไรมาก ตอนนี้ผ่านมาแล้ว1อาทิตย์นะครับ ตุ่มก็ยุบลงบ้าง แต่ว่ายังไม่เป็นปกตินะ ผมคิดว่าน่าจะ อีกนานอยู่กว่าจะหายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะอาการที่ผมรักษานะครับ ผมให้ยาครั้งเดียวเองนะครับ ให้ยาครั้งเดียวตั้งแต่ วันแรกที่เจอนะ ไม่ใช่สิ ให้ยา2ครั้ง วันแรกเนี่ยผมให้คอลามีนอย่างเดียวนะครับ วันต่อมาผมก็ คิดว่ามันไม่หาย เอ๊ะให้คอลามีนเพิ่มอีกสักรอบนึงกับ ยาเพนไดสเต็ปนะครับ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ฉีด ลองยาด้วยแหละนะครับ ว่าตัวไหนมันจะหายดีนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ มีตุ่มเหมือนกันนะไอตัวดำเนี่ยเจ้าตัวดำเนี่ยมีตุ่มเหมือนกันมีตุ่มมา3ตุ่ม3ตุ่มซึ่งก็ นะครับ ก็สงสัยนะ ว่าเอ๊ะเป็นลัมปีสกินหรือเปล่าเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้ยาอย่างอื่นนะตัวนี้ให้ยาแค่ ตัวนี้ผมให้ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวก็คือให้กานาไมซินนะครับให้ยาฆ่ากานาไมซิน แต่ดูแล้วมันเนี่ยที่มันมีตุ่มอยู่นี่ตรงนี้ เป็นตุ่มดำๆเลยนะครับเป็นผมก็คิดว่ามันคงเป็นพยาธิเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะครับว่าวัวยัง ห่าวภาษาบ้านเขายังห่าวตอนแรกมันก็มีตุ่มขึ้นมาเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้เห็นไหมไอ้ตัวนี้มันเป็นผื่นขึ้นมานะครับเป็นผื่นตรงนี้ขึ้นมา เป็นมันไม่ปกตินะคือวัวเราไม่เคยเป็นแล้วอยู่ดีๆมันมาเป็นนะครับผมก็เลยตกใจเหมือนกันนะครับเนี่ยมีจุดพวกนี้ 2-3 จุดอยู่ตรงคอมีจุดขึ้นมาเหมือนกันครับอยู่ตรงคอ 2-3 จุดนะมุมนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับ ก็เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ครับตรงนี้ มันก็เป็นผื่นขึ้นมาตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะเป็นลัมปีสกินแต่ มองดูแล้วสรุปว่าให้สันนิษฐานก็คือคิดว่าน่าจะเป็นที่พยาธินะครับ แต่ว่าผมฉีดยาถ่ายพยาธิไปก่อนหน้านี้แล้วอาจจะต้องซ้ำยาอีกแต่ เหตุผลที่ยังไม่ซ้ำยาถ่ายพยาธิเพราะว่าวัวผมมันกลัวเข็มนะครับมันกลัวเข็มผมฉีดบ่อยผมก็ไม่อยากฉีดวัวบ่อยนะครับแต่ว่า มันอาการไม่ถึงกับหนักมากก็เลยยังไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมๆนะครับ ก็หายห่วงนะครับตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นลัมปีสกิน นึกว่าจะไม่ตกเทรนนะครับแต่ที่แท้สุดท้ายแล้วตกเทรนกับเขาอยู่ ก็โอเคดีใจครับที่ไม่ติดเทรนกับเขานะครับ แต่ก็หวังว่าจะยังไม่มานะครับเพราะว่าโรคนี้มันยังไม่หยุดระบาดนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับต้นฝนด้วยนะครับต้นฝนเนี่ย ยุง พวกพาหะอะไรเนี่ยเยอะเห็นไหมครับตัวนี้เห็นไหม มันลักษณะคล้ายๆกับ จะเป็นลัมปีสกินแต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นพยาธิมากกว่านะครับไม่ใช่ลัมปีสกิน มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งก็เป็นเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือแต่ว่าผมเห็นเร็วผมก็ฉีดยาไว้ก่อนเลยผมไม่ได้รอนะครับว่า ต้องรอหมอรออะไรนะครับ ตัวนี้นะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับมันก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับไอ้ตัวผู้เมื่อกี้แหละนะครับก็คือมันจะนะครับ มันจะมีตุ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ มีตุ่มขึ้นมาแล้วก็ เป็นผื่นอยู่คอ แต่รู้สึกเจ้านี้จะหายไปแล้วนะ ตัวนี้จะหายไปแล้วครับรู้สึกตุ่มจะหายไปเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไม่เยอะ ตอนแรกมันเป็นไม่เยอะนะครับตัวนี้ นี่อยู่ตรงคอเห็นไหมสังเกตตรงคอนะครับ มันมีอยู่บ้างแต่เป็นไม่เยอะนะครับผมก็ให้ยาเหมือนกันครับตัวนี้ให้คอลามีนไปกับ เพนเนสเตปไป1เข็มนะครับ ซึ่ง ก็ไม่ลามไปนะเห็นไหมตรงหูเนี่ยตรงเนี้ย มันเริ่มหายแล้วตัวนี้เพราะว่ามันอาการไม่เยอะเหมือนตัวผู้ตรงนั้นนะครับ มันก็เลยหายเร็วส่วนตัวอื่นก็ไม่มีอาการอะไรนะครับตัวนี้หายเร็วนะเพราะว่าด้วยอาจจะหนึ่งอาจจะเป็นที่ผมฉีดยาเร็วหรือว่ามันไม่ใช่ลัมปีสกินด้วยแหละนะครับมันก็เลยหายเพราะว่าวัวไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการอื่นเลยนอกจาก มีตุ่มแสดงให้เห็นครับ ตัวนี้โครงสร้างกำลังมาครับวัวตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงนะครับพริกแดงซึ่งดูแล้วโครงสร้างผมว่าก็โอเคนะกับแม่ซึ่งแม่มันติดโบสด้วยแหละนะครับมันก็เลยให้ลูกดีนะ แม่มันติดโบสซึ่งตอนแรกตัวนี้คือลักษณะของวัว6 เดือนตอนที่ผมคิดว่าผมเซ็งๆผมอยากจะขายมันนะแต่พอเห็นสภาพที่มันโตขึ้นมาอย่างนี้แล้วผมบอก <laughs> เสียดายไม่อยากขาย <laughs> ไม่ขายนะไม่ขายไม่ขายเปลี่ยนใจแล้วนะตอนแรกเซ็งนะ ตอนที่มันออกมาใหม่ผมคลิปออกมาแรกมันเหนื่อยกับมันนะครับไอเนี้ยเหนื่อยกับมันอยู่ นะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็อยากจะมาบอกสมาชิกเราว่า มันเป็นเรื่องของการตกใจสักส่วนหนึ่งนะครับที่เรา เห็นว่าอาการนี้มันคล้ายลัมปีสกินแต่ถามว่าแนวทางการรักษาก็รักษาคล้ายๆกันแหละครับป้องกันไว้ก่อนก็ได้นะครับไม่เสียหายเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นมาแล้วมันจะลำบากแต่โชคดีที่วัวผมมันไม่ป่วยก็เลย ตัดประเด็นเรื่องของลัมปีสกินออกไปได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ